สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK นำเสนอรถเก๋งคันนี้นะคะ รถเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ปลดป้ายแล้วนะคะ เป็นเล่มส่วนบุคคลเรียบร้อยค่ะ ส่งต่อด้วยราคา 69,900 บาทนะคะ Toyota corolla Altis รถปี 08 เคยเป็นแท็กซี่ยกเลิกเรียบร้อยแล้ว และวางเครื่องใหม่ค่ะ เครื่องที่วางนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ แจ้งลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ซื้อไปใช้กันได้เลยนะคะ 69,900 บาทค่ะ ตามสภาพนี้เลยนะคะ แอร์เย็น น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ภาษีพรบปี 67 เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบ ภายในกว้างๆนะคะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ท่านใดกำลังมองหาไปใช้อยู่ ซื้อไปใช้ได้สบายเลยนะคะ ได้รถยนต์ราคาถูกด้วยค่ะ เล่มเอกสารครบ ภาษี 67 รถอยู่เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร สอบถามรายละเอียดหรือว่านัดดูรถนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย admin ได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านด้วย สำหรับในวันนี้ JK ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ